สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ วันนี้เก่งพาพี่ๆมาพบกับ Ford Ranger นะคะ รุ่น Cab XL Passport ค่ะ สำหรับรุ่นนี้ค่ะ เครื่องยนต์ 2.2 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 160 แรงม้าแรงบิดนะคะ 385 นิวตันเมตร ราคาจัดจำหน่ายรุ่นนี้อยู่ที่ 692,000 บาทค่ะ เดี๋ยวพามาชมนะคะว่าวันนี้ค่ะสุดหล่อคันนี้เพิ่มเติมอะไรไปบ้างค่ะ แต่ก่อนไปรับชมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เก่งกี้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูชิ้นแรกกันเลย ด้านบนค่ะวันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกติดเป็นสกู๊ปทรงสูงนั่นเองนะคะ ให้สีสกู๊ปก็คือเป็นสีดำด้านนะคะ ดูดุและเท่มากๆเลย ในส่วนของสีสกู๊ปหรือทรงสกู๊ปสามารถเลือกเพิ่มเติมได้นะ กระจังหน้าค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าแรปเตอร์นั่นเอง มาพร้อมกับตัวฟอนต์อักษร FORD แบบนี้ค่ะ พี่ๆสามารถเลือกสีตัวอักษรได้นะคะ วันนี้ลูกค้าก็เลือกให้มัน match กันเนาะทั้งคันคุมโทนนะคะ ดูๆแบบนี้ก็เลยเลือกเป็นสีดำนั่นเอง ในส่วนของด้านหน้าค่ะที่เพิ่มเติมอีกหนึ่งจุดค่ะ ก็คือครอบไฟหน้านั่นเอง เพิ่มความโดดเด่นนะคะ ให้กับดวงไฟของเราค่ะ เดี๋ยวเก่งกี้พามาดูด้านข้างตัวรถกันบ้างค่ะด้านข้างตัวรถวันนี้นะคะ ลูกค้าก็เลือกติดเป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วแบบมีหมุดนั่นเองพี่ๆท่านใดนะคะ ชอบ แบบมีหมุดก็แจ้งเก่งกี้ได้เลย รูปทรงก็จะเป็นแบบนี้นะ หรือจะไม่มีหมุดก็ได้ ในส่วนของล้อแม็กค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นแม็กขนาด 16 นิ้วค่ะ แม็กวันนี้เป็นแม็ก Oasis นะคะ จับคู่กับยาง Monster AT3 ซีรีส์ยางวันนี้จะอยู่ที่ 265 ค่ะ 70 R16 นั่นเอง ไปต่อกันที่ด้านข้างตัวรถนะคะ ด้านบนราวหลังคาสำหรับรุ่น Cab XL Passport ค่ะ ราวหลังคาเป็นอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ที่วันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น รวมถึงกันสาดค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกเป็นกันสาดตรงรุ่น 4 ชิ้นนั่นเอง พร้อมกับเพิ่มเติมคือเบ้ารองมือเปิดนะคะ สีดำด้านป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือ เดี๋ยวเก่งกี้พาไปดูนะคะ ภายในรถบ้าง สำหรับรุ่นนี้เดิมๆแล้วนะคะเบาะเป็นเบาะผ้านะคะ จากโรงงานแต่ว่าวันนี้เพิ่มเติมนะคะ เปลี่ยนเป็นเบาะหนังนั่นเอง เป็นหนังสีดำแล้วเดินด้ายตะเข็บสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ดูแลทำความสะอาดง่ายค่ะและหมดปัญหาในส่วนของเรื่องฝุ่นไปด้วยค่ะ อายุการใช้งานก็ยาวนานนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างตัวรถก็นี่เลย สติกเกอร์สวยๆรอบคันแบบนี้ค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกออกแบบดีไซน์ในส่วนของตัวสติกเกอร์ได้ด้วยนะ เลือกสีสติกเกอร์ได้ด้วยค่ะ ด้านหลัง วันนี้ลูกค้าเลือกติดเช่นเคยเลย roll bar เหล็กค่ะ ทรงขายาวของ Outlander นั่นเอง แล้วก็ไปต่อกันที่ท้ายกระบะบ้างค่ะ ท้ายกระบะนะคะ วันนี้ก็จะเพิ่มเติมในส่วนของตัวครอบไฟท้ายค่ะ และเบ้ารองมือเปิดทรงปลายดาบ พี่ๆท่านใดชอบรูปแบบนะคะ การตกแต่งแบบนี้ก็สามารถนะคะส่งรูปหรือคลิปนี้ให้เก่งกี้ได้เลยนะ และยังเข้าไปรับชมค่ะรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมทั้ง Ford Ranger ค่ะและ Ford Everest ได้ที่ YouTube นะคะ และก็ทาง Facebook ค่ะ ชื่อเดียวกันเลยค่ะ โปรโมชั่น ฟอร์ด by เก่งกี้ค่ะ ถ้าเห็นกันแล้วก็กดไลค์ทักทายกันได้นะ คอมเมนต์กันได้เลยค่ะ ยังไงแล้วช่องทางการติดต่อสามารถทักคุย สอบถามรายละเอียดต่างๆได้เลยเบอร์โทร ID Line ค่ะ สอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์ค่ะ พูดคุยในส่วนของตัวเงื่อนไขต่างๆนะคะ เก่งกี้พร้อมจบให้ทุกเงื่อนไขเลย ลูกค้าพร้อมจบเก่งกี้พร้อมจัดให้ค่ะ ยังไงแล้วฝากช่วยกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ทำในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย